สวัสดีค่ะทุกคนมาพบกับช่อง TripleRboyzfamily นะคะ วันนี้นะคะจะเป็นช่วงแม่ สาม อาร์ มาแชร์นะคะวันค่ะวันนี้ค่ะพิมพ์มีหน้ากากอนามัยของแบรนด์เนมนะคะ จะมาแนะนำเพื่อนๆค่ะ คือว่าพิมพ์น่ะได้ซื้อหน้ากากอนามัยนะคะ จากน้องที่อยู่อังกฤษนะคะ เขาทำหน้ากากขายค่ะ คือตอนแรกน่ะเขาจะขายพวกแบรนด์เนมไหมคะไม่ว่าจะเป็นกระเป๋าผ้าพันคอ หรือว่าเสื้อผ้าทุกอย่างที่เป็นแบรนด์เนมทั้งหมดนะคะ แต่ช่วงนี้เนาะก็จะเป็นฮิตกันเลยก็คือการทำหน้ากากนะคะ คือน้องเขามีไอเดียดีมากเลยนะคะ คือเขานำผ้าพันคอนะคะ ของ Louisvuitton หรือว่าของ Gucci นะคะ หลายๆแบรนด์เลยค่ะ นี่ค่ะ เขานำมาตัดนะคะ เป็นหน้ากากอนามัยค่ะทุกคน รู้ไหมคะว่ามันดีมากเลยสำหรับคนที่ชอบแบรนด์เนมนะคะ แล้วก็อยากได้หน้ากากอนามัยค่ะ ก็สั่งได้นะคะนี่ค่ะ จะเป็นลาย Louisvuitton นะคะ คือผ้านี้เขาเอามาจากไหน ผ้านี้คือเขาเอามาจากผ้าพันคอค่ะ ผ้าพันคอแบบนี้เลย คือขนาด หนึ่งร้อยสี่สิบสอง ครึ่งคูณ หนึ่งร้อยสี่สิบสอง ค่ะ เป็นสี่เหลี่ยมจัตุรัส คือผ้าพันคอที่เราใช้พันคอนี่แหละค่ะ ที่ผืนละ หมื่นกว่าบาท สองหมื่นนี่แหละค่ะ เขานำมาตัดเป็นหน้ากากค่ะทุกคนเนี่ย แล้วน้องเขาก็บอกว่าผืนหนึ่งเนี่ยจะตัดได้ประมาณ ยี่สิบ ชิ้นนะคะ อันนี้ของ Gucci นะคะ นี่จะเป็นของหลุยเนาะ แล้วทีเนี้ยอันเนี้ยเขาแถมมาจะเป็นลายไทยนะคะ ลายผ้าสิ้นไทยนะคะ คือสวยมากค่ะแต่ละอัน เดี๋ยวพิมพ์จะใส่ให้ดูนะคะว่าเขาให้อะไรมาบ้าง อันนี้นะคะที่เขาให้มาจะเป็นแผ่น พี เอ็ม สองจุดห้า ด้วยนะคะ ให้เป็นแผ่นนี้มานะคะ จากนั้นนะคะพอเราได้หน้ากากมาแล้วเนาะ เราก็เอามามัดสายแล้วเรียบร้อยใช่ไหมคะ เราก็จะเอาแผ่น พี เอ็ม สองจุดห้า นี้ค่ะ สอดเข้าไปข้างในนี้นะคะ คือน้องเขาก็จะทำช่องอันนี้ให้นะคะ แล้วเราก็สอดแผ่น พี เอ็ม สองจุดห้า นี้เข้าไปเลยนะคะ คือแบบ สวยงามมากค่ะทุกคน คนไหนที่ชอบแบรนด์เนม หรือว่าคลั่งไคล้ในแบรนด์เนมนะคะ อยากได้หน้ากากก็สั่งได้นะคะ เพราะว่าน้องเขาก็ตัดขาย แต่ว่าจะขึ้นอยู่กับลาย แล้วก็ขึ้นอยู่กับสี แล้วก็แบรนด์ด้วยนะคะว่าแต่ละแบรนด์แต่ละรุ่นนี้แพงหรือว่าราคาต่างกันยังไงนะคะ เดี๋ยวก็ติดต่อมาได้เลยนะคะ ถ้าใครสนใจ เนี่ยค่ะ ก็จะประมาณนี้ ถ้าเกิดว่ากลัวลิปสติกติดนะคะ พิมพ์ก็จะนำ paper towel นะคะ คนอเมริกันเรียกว่า paper towel แต่คนอังกฤษจะเรียกว่ากระดาษ kitchen นะคะ กระดาษในครัวนะ แล้วก็นำแผ่นนี้ค่ะ มาตัดนะคะ ตัดครึ่งนี้นะคะ ตัดแล้วก็เอามารองกันลิปสติกนะคะ ทุกคนเนี่ยค่ะ พิมก็จะรองอย่างนี้ เพราะว่าไม่อยากให้เปื้อนนะคะ เพราะของแพงเนาะ จากนั้นเดี๋ยวจะลองใส่ให้ดูนะ เนี่ยค่ะ อืม เป็นไงบ้างคะทุกคน สวยไหมล่ะ พิมชอบมากเลยค่ะ เนี่ยข้างๆก็จะเป็นอย่างนี้นะคะ มันก็จะย่นหน่อยนิดนึง แต่ว่าก็โอเคนะคะ เป็นยังไงบ้างคะ ชอบไหม อันนี้ของหลุยนะคะ จะพอดีกับหน้าเราเลยค่ะ อืม สมมติว่าเราจะออกไปข้างนอกนะคะ แล้วก็อาจจะใช้ผ้าพันคอพันนะ ผ้าพันคอของหลุยอย่างเงี้ย มันก็จะได้เข้ากัน แต่ของพิมมีคนละสีเนาะ อันนี้จะเป็นสีเทาๆนะคะ เนี่ยค่ะ ก็จะประมาณนี้นะคะ หรือเราจะลองสีน้ำตาลค่ะ เดี๋ยวมาลองพันดูนะคะ สีน้ำตาลเป็นยังไงบ้าง เข้ากันไหม ก็ได้อยู่นะ แต่มันจะคนละสีเนาะ เพราะฉะนั้นต้องไปซื้อผ้าสีดำนะคะ <laughs> อันที่สองนะคะ อันนี้จะเป็น Gucci นะ พอเราผูกอย่างนี้ใช่ไหมคะ เราก็หมุนนะคะ เราก็จะหมุนตรงเงื่อนให้มันมาซ่อนหลบมุมนะคะ เห็นไหม เงื่อนมันก็หลบมุมแล้วนะคะ มันเป็นเงื่อนอย่างนี้ใช่ไหมคะ แล้วก็ดึงมา นี่ค่ะ เราดึงมาหลบมุมแล้วเราก็ใส่แผ่น พี เอ็ม สองจุดห้า นี่นะคะ เขาก็จะมีรูอย่างนี้นะคะ รูใส่ข้างๆ แล้วก็ใส่เข้าไปเลยค่ะ นี่นะคะ อันนี้จะเป็นของ Gucci Gucci เนี่ยเขาจะมีตราตรงนี้ให้ด้วยนะคะ จะมีแผ่น อันนี้จะเป็นแผ่นยางยืดที่เขาเอามาติดตราให้นะคะ แล้วก็เอาแผ่นนี้รองนะคะ จะได้ไม่ติดลิปสติก แล้วก็ลองดูนะคะ เป็นไงบ้าง อันไหนสวย เป็นไงบ้างคะ Gucci ชอบไหมคะ Gucci ก็สวยเนาะ แล้วก็อันที่สามนะคะ จะเป็นลายไทยนะ Gucci ก็สวยนะคะ แล้วก็จะเป็นลายไทยนะคะ อันนี้ แล้วก็ใส่แผ่น พี เอ็ม สองจุดห้า นะคะ ใส่เข้าไปนะ เราก็จะทำรูใส่ไว้ตลอดนะคะ เวลาเราทำแบบนี้มันจะสะดวกตรงที่ว่าเราสามารถเปลี่ยนแผ่นนี้ได้นะคะ ได้ตลอดเลย เดี๋ยวพิมพ์จะมาบอกนะคะ วิธีการซักหรือว่าการตากเก็บรักษายังไง แล้วเราก็เอาแผ่นนี้ค่ะรองนะคะ เพื่อจะไม่ให้ติดลิปสติกนะคะ แล้วก็หมุนเชือกนะคะ ให้มันซ่อนปมนะคะ นี่ค่ะ พอซ่อนปมแล้วลองใส่ให้ดูนะคะ ลายไทย อุ้ยลายไทยก็สวย เห็นไหมคะ สวยไหม ลายไทยก็สวยค่ะ ใครชอบบ้างเอ่ย ถ้าใครชอบก็คอมเมนต์ได้เลยนะคะ แล้วก็เดี๋ยวพิมพ์จะติดต่อน้องเขาให้นะ ว่ายังไงนะคะ นี่ค่ะ สวยไหมเอ่ย สวยเนาะ ลายไทยก็สวย สวยมาก อันนี้ก็แถมฟรีมานะคะ สวย มีสามอันดีใจมากเลย นี่นะคะ ชิ้นหนึ่งก็ตกประมาณ สองถึงสามพัน บาทนะคะ Gucci นี่จะถูกกว่า Louisvuitton นะคะ Louisvuitton นี่จะแพงกว่านะ แล้วก็การเก็บรักษาเดี๋ยวพิมพ์จะอ่านให้ดูนะคะว่าเขาให้เก็บรักษายังไงบ้างนะ พิมพ์จำไม่ได้ วิธีการซักนะคะ เขาจะมีทั้งหมด แปด ข้อนะคะ คือ หนึ่ง เขาบอกว่าให้ซักมือเท่านั้นนะคะ ห้ามซักเครื่องเด็ดขาด สอง ให้ใช้น้ำเย็น ห้ามใช้น้ำร้อน ผ้าจะหดตัวนะคะ แล้วก็ สาม ให้ใช้น้ำยาซักผ้าและล้างปกติ สี่ ซื้อน้ำยาฆ่าเชื้อไวรัสเดตตองมาผสมนะคะ แช่ในตอนจบ ห้า ไม่ต้องขยี้ผ้าเพียงแค่ซับ โดยเฉพาะผ้า Gucci แล้วก็หลุยนะคะ ห้ามใช้แปรงขัดเด็ดขาดนะคะ แล้วก็ หก ตากให้แห้ง เจ็ด ให้รีดไฟอ่อนๆได้นะคะ แล้วก็ แปด นะคะ สเปรย์แอนตี้แบคทีเรียนะคะ ฉีดก่อนใช้ทุกครั้งก็จะดีนะคะ เป็นการฆ่าเชื้อและมีกลิ่นหอมนะคะ ส่วนผ้าแบรนด์นะคะ เป็นหลุยส์วิตตอง หรือไม่จะเป็น Gucci นะคะ เขาก็บอกว่าถ้าแบรนด์ขาดภายใน สาม เดือน รับส่งมาซ่อมฟรีนะคะ ค่ะ ถ้ายังไงแล้วก็ใครสนใจก็ติดต่อได้นะคะ คือบอกว่าดูแพงมากค่ะ สำหรับบางคนก็อาจจะบอกว่าจะไปซื้อทำไมแพงแค่หน้ากาก อันนี้ไม่ดราม่ากันนะคะ แล้วแต่คนชอบนะคะ คนไหนที่เขาชอบแบรนด์เนม เขาก็อยากได้ก็เราก็สามารถนำแบรนด์เนม หรือว่าผ้าพันคอ หรือว่าผ้าที่เรามีอยู่แบรนด์ที่เราชอบมาตัดได้นะคะ อันนี้คือเป็นไอเดียที่ดีมากเลยนะคะ สำหรับคนที่ไทยหรือที่ไหนก็แล้วแต่นะคะ ที่สามารถจะตัดเย็บเองได้หรือว่าจ้างช่างก็ได้ หรือเราจะเอาผ้าเป็นผืนมาตัดแบ่งนะคะ แล้วก็แชร์กับเพื่อนๆนะคะ แบ่งกันคนละสองชิ้น สามชิ้นอะไรเงี้ย ก็เป็นไอเดียที่ดีเลยนะคะ เพราะว่าผ้าหนึ่งผืนนี้จะตัดได้ประมาณ ยี่สิบ ชิ้นนะคะ เพราะฉะนั้นเราก็เฉลี่ยกันแล้วก็หารกันกับเพื่อนๆได้เลยค่ะ จะได้ไม่เสียดายผ้าเนาะ แต่เราก็ต้องจ้างคนที่มืออาชีพหน่อยนิดนึงนะคะ เขาจะได้ไม่ตัดผ้าเราเสียหายเนาะ คือน้องคนนี้นะคะ เขาเรียนเกี่ยวกับการตัดผ้าหรือว่าออกแบบมาโดยตรงนะคะ เพราะฉะนั้นเขาก็จะเป๊ะมากเลยค่ะ ในส่วนของการตัดคือไม่มีผิดพลาดเลยนะคะ เดี๋ยวพิมพ์จะให้ดูวิดีโอนะคะ ตอนที่เขาทำเขาทำยังไงบ้าง คืออันนี้ขออนุญาตน้องเขาแล้วนะคะ น้องเขาก็ส่งวิดีโอมาให้ แล้วก็ส่งรูปมาให้ค่ะว่าขั้นตอนการตัดการวาดทำยังไง เดี๋ยวไปดูกันเลยค่ะ
Okay, here's the hole here. Okay, I put this through. It's a hair clip, and then part like that. Okay, and then you tie it up. Tie it up loose first, both sides, and put it on. You see if that it fits you or not. Put on like that first, and then if it fit okay, you can tie really tight, pull up really tight. Okay, imagine this is I pull tight enough. Okay, and then you just turn like that.
And hidden the knot in here. That's it. That's it. Or you can do the other way. The other way is, this is just go on, on the ears, okay? And another one is you can do like this. You can adjust it however you want. I, I this is plenty for the back of the ear. Right, now another way is to go around the head. So you just this and this together, tie up like that. Okay, show you. Tie up like on the side. Uh, okay, one done. The other side. Okay, not too, not too tight, otherwise it's hard to come out. Okay, this is, then you put it on. Okay, put it on first and see, this is over your head, right? It's, so it's not gonna hurt on the ear. And if it's okay, fit in, and then you just hit in the knot again. You want to show this bit so it look neat and nicer. You just put it under here, this side, and then turn around this side, and hit in this side too. And that's about it. Okay. Okay.
ค่ะ เป็นยังไงบ้างคะทุกคนชอบไหมคะ ส่วนพิมพ์เนี่ยชอบมากเลยนะคะ ใส่แล้วรู้สึกว่า อุ๊ย แบบชอบอะค่ะ คือเป็นพิมพ์เป็นคนที่ชอบหลุยส์วิกตองอยู่แล้วเนาะ ก็เลยยิ่งชอบไปกันใหญ่นะคะ เดี๋ยวใส่ให้ดูอีกรอบค่ะสำหรับวันนี้นะคะ พิมพ์ก็ไปก่อนนะคะ ถ้าใครชอบคลิปนี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe นะคะ ให้ช่อง Triple R Boy Family ถ้าพิมพ์มีอะไรดีๆ ที่จะมาแชร์ เดี๋ยวมาบอกกล่าวกันอีกครั้งหนึ่งนะคะ วันนี้ขอตัวลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ Have a wonderful day. Bye bye.